ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อไหวคนเดิมนะครับหรือว่าสอดสวัย channel นะครับวันนี้พ่อไหวสิไปขอโตดีกับแม่ตะเคียนนะครับเนาะ อยู่ ในวัดเท่านี้แหละครับ พอดี กำลังออกเดินทางไป เดี๋ยวได้ตัวใดเฮาคอยเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิได้ตัวใดครับ ต้อง เอาให้เจ๋งๆแล้วนะครับเนาะเพราะว่าแม่ตะเคียนนี่ต้องอาศัยจุดธูปเลยครับเพราะว่าลูกแป้ง นี่บ่ได้เตรียมแป้งเตรียมหยังมาแต่สิอาศัย จุดธูปนะครับเนาะไปตามพ่อไว้ไปครับ บัดนี้
ปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ สานังพุทโธภควาติสวคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยุหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนเนยโยปาหุนเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญยังเขตนังโลกัสสาติ สาธุพุทธเปิดธรรมะเปิดสังฆเปิดจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาเปิดวาสนาให้กับผู้ขาด้วยเถิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาให้กับผู้ขาด้วยเถิด ผู้ขานายสบายชัยพมมณีมาขอโชคขอลาภอยู่บ้านเลขที่621/4หมู่ที่14ตำบลมาแข่งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภจากนางแม่นางตะเคียนขอบุญบารมีที่ผู้ขาสะสมมาตั้งแต่ในเยาว์วัยจนถึงณปัจจุบันนี้บุญบารมีทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ผู้ขานี้พ้นจากทุกโศกโรคภัยให้ผู้ขานี้สมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติด้วยเถิดสาธุเจ้าแม่เอ้ย ธูปที่ผู้ขานำมาจุดนี้คือธูป เป็นธูปไอ้ไข่นำมาจากนครศรีธรรมราช สีนำมาจุดมื้อนี้ขั้น เป็นธูปที่มีตัวเลขเด้อแม่เด้อ ขั้นเป็นเลข3ตัวก็ให้เป็นเลขท้ายแล้ววันที่1ลอตเตอรี่ หรือว่าเลข3ตัวบนขั้นเป็น2ตัวก็ให้เป็น2ตัวล่างเด้อแม่เด้อสาธุสาธุผู้ขาที่จุดธูปไว้นี่ก็ขอให้ออกมาเด้อแม่เด้อลูกขอโชคขอลาภวันที่1เด้อแม่เด้อ วันที่1มิถุนายนที่สิฮอดนี่ลอตเตอรี่สิออกรางวัลที่1ก็ขอให้ออกมาตัวนี้เลขท้ายเด้อแม่เด้อ3ตัวขั้นเป็น3ตัวบนก็ให้ออกมา ชัดๆแจ้งๆอย่าบังอย่าไล่ อย่า อย่าเลือนอย่าล่าง ขั้นเป็นสองตัวก็ให้สองตัวชัดๆแจ้งๆออกมาให้เห็นอย่าบังอย่า ปิดไว้เด้อแม่เด้อลูกขอโชคขอลาภหากลูก มีโชคมีลาภได้มาแล้วลูกสิซื้อชุดมาให้ เอาชุดงามๆเนาะแม่เนาะเอาหุ่นพร้อมก็ได้ ขั้นแม่นออกตัวนี้หนีได้แม่เด้อ ลูกสิซื้อมาให้เด้อเอานี่อันนี้ลูก จุดไว้เด้อแม่บัดนี้ ให้ออกมาเด้อเอานี่เด้อ สาธุสาธุสาธุ
ครับ โอ้เห็น แจ่มเลยนะครับนี่
โอปอพารวยเห็นหยังค่ะ
69ครับเห็น69 นะครับ
เห็น เห็นอยู่ไสค่ะ
นั่นนะครับเห็นในเนี่ยครับตรง
นะ
ผ้า3 7 สีเนี่ยครับ69นะครับ
ค่ะโอปอว่าเห็น69ซั่น
นี่ไหม
ส่องปุ๊บเห็นปั๊บเลยนะครับ6 ครับเลข 6ครับนั่นแหละครับ 6 ครับ
เดี๋ยวนะคะ อันลองซี่ให้เบิ่งแหน่ค่ะโอปอ
นั่นแหละครับพ่อไหวนั่นแหละครับ6 เลข 6ผมเห็นแล้วก็ขึ้นไปอีกครับพ่อ
แม่นบ่
นี่9นี่ป่ะ
ไม่ขึ้นตัวใหญ่เลยนะครับพ่อ
ตัวไหน
มาซี่ไหมค่ะมันบ่เห็นเด้
อ่ะปอชี้สิ
นี่ไหมครับ นี่ไหมครับนี่ครับ
โอ้นี่6 นี่9นี่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เออนี่6 นี่6นี่9
6 69นะครับ
อันนี้ก็63นี่63นี่63ปุ๊บ โอปอพารวยเห็น69ใช่ไหม
ใช่ครับ639
เนี่ย69นี่อยู่ใต้ผ้านะ69นี่มันคือกันเลยนะตัวบักใหญ่นึงได้น่ะนะ
ใช่ ตัวใหญ่ครับ69นะครับผมเห็นเต็มเต็มเลยนะ 69นะครับ
ตัวใหญ่เลยนะ 69 เลยนะ
69ว่าซั่น
69ตัวบักใหญ่เลยนะ
ไสน้อ้แอดมินคือบ่เห็น
โอ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม
ป้าตัวใหญ่ป่านนี้ไหม
เห็นไหมเห็นต้องถ่ายต้องอย่างเงี้ยครับเห็นเลยครับชัดเจนเลย
เออ เอามัน
ตัวใหญ่เลยครับ
6
เมืองเกิ้ง
แต่ซอยกันเนาะค่ะเนาะเอา
6 8 9
ใช่ครับจะเป็น8 ก็ได้จะเป็น 6
แอดมินบ่เห็นนะคะ
เออ
ก็ได้นะครับเนี่ย89หรือว่า69ก็ได้นะครับ
มันก็จะเป็นตัวเก่าหรือใกล้ตัวเก่าแท้689นี่ไหม3ตัวเลยวะ3ตัวเลย689นี่ป้าดกล้องใหม่พอไอ้คือชัดแถววะบ้าดเห็นชัดนะ
ใช่ไหม เห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยแล้วนะ
เออ
เห็นชัดคักเลย
นั่นแหละนั่น
นั่นแหละครับ
แน่
เอา เลขทูบเลขทูบอ่ะดูเลขทูบบัดนี้เอา
เดี๋ยวมารอลุ้น
บัดนี้พอไว้สิภาพมาเบิ่ง อยู่กับแม่ตะเคียนเนาะก็คือ เบิกทรัพย์นาคีเพิ่นนั่น เพิ่นรูปแป้งไว้ครับเพิ่นรูปแป้งไว้ แต่พอไหวมาเลียวมาเห็นตัวนี้นะครับมาเลข เป็นซีเมนบอครับนี่ครับ56ครับ56ชัดเลยครับ56ชัดเลยเห็นบ่ครับ56ชัดเจนเลยครับเนาะ ชัดเจนเลย56ครับ เอา นะครับเนาะเบิ้งนะครับเนาะเดี๋ยวพอยเฮ็ดภาพนิ่งมาให้เบิ้งนะครับเด้อ เรามาเบิ้งเลขทูบครับบัดนี้ เลขทูบเป็นตัวเดียวกันครับเลขทูบเด้อเนี่ย เลขทูบนะครับเอา โอ้ นี่พูด นี่ครับ เลขทูบก็เป็น595นะครับเด้อ595เห็นชัดเจนนะครับ595ซึ่งเป็นเลขตัวเดียวกันครับแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะ เลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันเลย เขาได้เลขอยู่แม่ตะเคียนกับเลขธูปนี่ ที่พ่อไหวมาขอมื้อนี่ได้เป็นเลขตัวเดียวกันครับ เลขตัวเดียวกัน เอา บาดนี้พ่อไหวสิเฮ็ดภาพนิ่งไว้ให้เบิ่งนะครับเด้อ เฮาสิได้เบิ่งภาพนิ่งไปนำกันว่าแม่ตะเคียนกับเลขธูปนี่เนาะครับเนาะ ให้เบิ่งชัดเจนเลยครับ คันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ พ่อไหวเฮ็ดให้เป็นแนวทางสำหรับคลิปแรกแหกหมานเนาะครับเนาะ อยู่ที่วัดเพิ่นอาจารย์นะครับ ที่เพิ่นอาจารย์ 14 นะครับ งวดออก 14 นี่ครับ งวดนี้ละออก 14 ล่างนะครับเนาะ ที่พ่อไหวลงเป็นพระอาจารย์ 7218 นะครับ ที่แรกเพิ่นบ่บอก บ่ให้บอกชื่อเพิ่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังบอกชื่อ แต่ว่าอย่ามาถ่ายเอาตัวเพิ่น บ่มีปัญหาหยังดอกว่าซั่นว่า เอา นี่นะครับเนาะ ไป พ่อไหวสิเฮ็ดภาพนิ่งไว้ให้เด้อครับเด้อ